จงหายเหนื่อย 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 เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ขอโทษนะที่เราไม่มีเวลาเล่นกับพีมเลยอะ หรือว่าเราจะเล่นกันตรงนี้แบบเมื่อคืนดีคะ
นี่หยุดเลยพอเลย
มาเดี๋ยวช่วยใส่สร้อยให้ หรือจะเอาคืนดีนะ
เอ้ยนี่ ให้แล้วเอาคืนอะมันลืมตายจำไม่ได้หรอ
ใครจะกล้าลืม มา
ไหนคะ ปวดตรงไหนนะ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้
ตรงนี้หรอ ตรงนี้ ตรงไหนอีก นี่
สบายจัง นี่ถ้าพีมเอาใจเราขนาดนี้เนี่ย เราก็รักตายเลยดิ
แล้วถ้าไม่เอาใจจะยังรักอยู่ไหมคะ
โธ่รักสิคะ ใครจะไปเลิกรักพีมลงหึนวดอีกสิ
โอเค ได้ค่ะ ตรงไหนตรงนี้หรอ ตรงหลังตรงหลังด้วยเหรอตรงหลัง
ตรงนี้ตรงนี้
อุ้ยกี้ไปเราเข้าไปทำงานกันดีกว่า
ค่ะ ไป
พิมพ์กี้ เดี๋ยวตามไปเจอที่ห้องทำงานด้วยนะ
ค่ะ